เท่าที่จำความได้ เรื่องในวัยเยาว์ในวัยเด็กของอาไชย หมาป่าเดียวดาย อาไชยเกิดอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ อาศัยอยู่ในอำเภอเล็กๆ ติดตะเข็บชายแดน ซึ่งติดกับชายแดนไทยพม่า ระยะทางเพียงแค่ สามสิบ กิโลเมตร อำเภอนั้นมีชื่อว่าอำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ ในวัยเด็กของอาไชยหมาป่าเดียวดายนั้น อาไชยอาศัยอยู่ในครอบครัวชนบทเล็กๆ ซึ่งอยู่ในป่าใหญ่ ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง ในยามค่ำคืน ต่างก็ต้องจุดเทียนเพื่อเป็นแสงสว่างส่องนำในค่ำคืนที่มืดมิด ตั้งแต่เล็กอาไชยคอยช่วยงานแม่กับพ่ออยู่เสมอ เพราะด้วยครอบครัวของอาไชยนั้นลำบากยากจน อาไชยต้องช่วยงานแม่กับพ่อตั้งแต่ยังเล็กๆ อาไชยนั้นเป็นเด็กน้อยที่ชอบเล่นกีฬาอย่างมาก โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล เขาได้เล่นฟุตบอลตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่สอง เขาได้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาภายในอำเภอเวียงแหงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอล ฟุตซอล เป็นนักกีฬาของโรงเรียน นำชื่อเสียงกลับมาให้โรงเรียนอยู่เสมอ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬากระโดดเชือก สามสิบ คน ได้รับรางวัลชนะเลิศ วันเวลาล่วงไป จนจบประถมศึกษาปีที่หก ด้วยทางครอบครัวแม่กับพ่อที่ไม่มีเงินมากพอที่จะส่งเสียอาไชยให้ได้ศึกษาเล่าเรียนต่อในสถานศึกษาทั่วไป แม่กับพ่อจึงให้อาไชยไปบวชเรียน ได้บวชเรียนอยู่ที่วัดศรีโสดา จังหวัดเชียงใหม่ นับเป็นบุญกุศลของอาไชยตั้งแต่วัยเยาว์ที่ได้เข้ามาบวชศึกษาพระปริยัติธรรม อาไชยบวชเป็นสามเณรน้อย อาศัยวัดเป็นที่ศึกษาพระธรรมพระวินัย สามเณรน้อยอาไชยองค์นั้นก็สอบนักธรรมตรีและนักธรรมโทได้ตามลำดับ ด้วยวัยแค่เพียง สิบสี่ ปี ตั้งแต่สามเณรน้อยอาไชยได้เข้ามาอยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสตร์บวชเรียนนั้น ก็ได้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบโดยมาโดยตลอด ไม่เคยนำความเสื่อมเสียมาให้ครูบาอาจารย์เลย ต่างก็มีเพื่อนที่น่ารักและเป็นที่รักของครูบาอาจารย์ สามเณรน้อยอาไชย อาศัยร่มผ้ากาสาวพัสตร์ศึกษาเล่าเรียนจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จึงได้ขอโยมพ่อและโยมแม่ว่าจะขอออกมาศึกษาต่อทางโลกนะ พอมาถึงจุดนี้สามเณรอาไชยจะออกไปเจอกับสังคมโลกภายนอกอย่างไร ขอฝากติดตามใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ